สวัสดีครับ
พวกเรา We Salmon ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วง
Salmon
Salmon on Tour
ก็จะเป็นช่วงที่ว่าพาไปชมนะไปดูบรรยากาศพาไปรีวิวครับไม่เชิงรีวิวอ่ะแม่งไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดนั้นนะก็จะพาไปดูพาไปชมสถานที่นะครับ ซึ่งที่วันนี้จะไปที่ไหนครับ
โอเคครับ เราจะไปที่ข้างๆโรงเรียนศาสตร์ครับเขามีงานจัดกัน
จะเป็นแถวๆสนามกีฬานะ
ใช่ครับจะมีของขาย
ไม่ใช่งานกาชาดนะแต่จะเป็นงานอะไรนะประมาณงานกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
นะฮะไปเลย
ไปขึ้นรถหนุ่ม ตอนนี้ก็อยู่ที่งานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเข้างานกันเลยแล้วกันนะครับผม
ไป
ไปครับผม
ปิดปิด ในงานกันเลย
ไป On the move on the move bro. ตอนนี้ก็อยู่กันที่งานแล้วนะครับ ก็โอ้งานก็ใหญ่อยู่นะ
ชนะเลิศนะครับว่าเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุด
พูดอะไรทีมไอ้ที่ว่าเรากำลังทำอยู่ตอนนี้คืออาการหน้าแดงป่ะ นั่นมันเขิน
และมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน เฉาก๊วยนะครับวันนี้นะครับ
จะดื้อนะไม่พูดเลย
เอาไงดีครับ หาอะไรซื้อดิ ซื้ออะไรเปล่า ของกินก็นะฮะเยอะแยะ
ไป
ไปอยู่
หรือว่าจะเป็นไทยสามดีสีสวยแปรง
ไก่ทอดดีกว่าไก่ทอดอยู่ข้างหน้าพี่
หาไก่ทอดข้างใน
We live as one family in a sweet harmony.
ไอทีม
ไม่ไหวก็พูดอยู่ไหน
จะซื้อซองเอาไว้ใช้ตอนเล่นตอนทริปสงกรานต์เปล่า เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะ ฮะ
เอาไว้อยู่นี่
<laughs>
เอาลืม
หาหน่อยหากับเขาหน่อย
ไม่ลืมไม่ตอนแรกไม่รู้จริงว่าอยู่ไหนแล้วนี่ ลืมว่าใส่อยู่
คาเมนไรเดอร์นะ
คน ชอบไหมเหรอ
เอาไปให้เมียมึงใช้โน่น
คนน้อยมากเลย ไม่ค่อยมีคนเลย
น้อยจริงๆอ่ะ
เดินสบายมาก
เดิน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 แล้วแบบ อย่างเงี้ยเลย
ไม่กินแปลก ไม่รู้เลย
ก็ถ้าคลิปก็คือถ้าคลิปนี้นี่ เจือไปไหนก็ขออภัยด้วยนะ
ไม่เหลือ ไป
เฮ้ย
นี่ก็มี
ไอ้ไปซื้อเปล่า
จะซื้ออะไรดี
ซื้ออะไรดีซื้อเปล่า
ซื้อนี่ดีกว่า
ซื้ออะไรเปล่าซื้ออะไรเปล่า ซื้อเทนะเว้ย นั่นนะ
ไม่เอา
เมื่อกี้เราเล่นคนก็ไม่ถ่ายเขาก็เดิน
มาเล่นเลย
มันเล่นไม่ได้เลย อยู่นู้น เล่นเลยในงานเล่นยากมาก
ในงานเล่นไปเถอะบ้านได้ไอโอดเว้ย
คนถ่ายนะมันเล่นอยู่ข้างหลัง
จ้า
นี่เราเล่นเขาก็เดิน
ติดฟิล์มกระจก100 บาททุกรุ่น ก็นะครับ
นี่มันมุก ลูกปัด
โอ้ยหาความรักความเมตตา
รู้ไหมครับไอ้ที่อยู่ตรงนี้นะครับไอ้ที่อยู่ตรงนี้มันมีเสียงร้องนะครับ กานาฬิกา ตัวดำๆอ่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
มันเล็กมากเลย
ไปเถอะพี่
เรื่องพอเราได้ก็เล่น
แถวนี้แม่งถ่ายนานไม่ได้เฮียเดี๋ยวโดนตี
เมื่อกี้กูบอกแล้ว
เราเล่นก็ไม่มีใครถ่าย เขาชอบใครแต่ภาษาไทยนะ สร้อย
มันทำด้วย
คนตั้งของเยอะมากเลย
คนเยอะมากเลยนะครับ
คนตั้งของเยอะมากคนโคตรเยอะเลย
ตั้งของเยอะจริงๆครับโอ้โหของเยอะมาก
คนเดินเยอะมากเลย ขอนะ
ก็นะครับเดี๋ยวมันจะมีงานในตรงโน้นอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยนะครับ ไปครับไปสิครับ โอ้ตัวแม่งโคตรเขียวอ่ะ ตัวโคตรเขียวอ่ะ โซนกิจกรรมนะครับหรือเปล่าวะ
ต่อนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ที่เหลืออาจจะไม่ได้มีอะไรถ้าไม่มีสารสำคัญมากก็จะถ่าย
ไม่เป็นไร ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ได้ครับโอเคดันก็ได้แล้ววะ
ต้อง
ยังไงก็ต้องเปลี่ยนก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรครับฝนตกก็
ไปดูในสนามกีฬาครับผม อะไรครับฝนตกอะไรครับ
ฝนตกก็เปียก
ไป เฮ้ยเนี่ยรู้เปล่าตอนเนี้ยมีคนต้องแก้ข้อสอบนะเว้ย
ทำไมครับ
ฝนตก
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ทำไมมันทำกับเราอย่างนี้วะ นี่
ใช้เวลา
เฮ้ยรู้เปล่าเนี่ยไอตรงเนี้ยแสดงว่าเก็บน้ำไม่ได้นะเว้ย รั่ว โอ้โหนี่มันทีมเวิร์กนี่ว่ะ เฮ้ยหนุ่มซื้อของยัง รถ ข้างในนี่ก็เนี่ยนะเป็นบรรยากาศข้างในคือเมื่อก่อนนะครับ
เราเล่นตรงนู้นดีกว่าเราเล่นตรงนู้นดีกว่า
<laughs> คือเมื่อก่อนอะไอตรงโน้นนะครับมันจะมีแบบพวกอะไรอะเป็นพวกยิงเป้าอะไรพวกเนี้ยนะครับมาบ่อยๆแต่อันนี้ไม่มีนะฮะก็มีก็แค่เนี้ยครับ
เฮ้ยไปเราถ่ายหลบฝนตรงนู้นดีกว่านายไปเล่น
แล้วก็ตรงนั้นนะครับ
ไปหลบฝนไปเรา
แล้วก็แทมโบรีนนะครับ
ไปหลบฝนดีกว่า
ไปครับหลบฝนครับหลบฝน
เราไปหลบฝนดีกว่าฮะ
ทีมรู้เปล่าอันเนี้ยใช้ซื้อของได้ ตังขยะ นั่นมันถังขยะ
อ๋อที่ไม่นาย
ไอ้เหี้ย
เราจะไป
เฮ้ยรู้เปล่าอันเนี้ยมีชีวิตนะเว้ย เนี่ยอันเนี้ยมีชีวิตนะเว้ย มานั่ง
มาน้ำ
โอ้ นะครับ ก็ ไปไหนกันครับตอนนี้
เราฝน
ไปหลบฝนแล้วครับในตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจริง ๆ ก็น่าจะมีมาอีกอะครับ
เฮ้ยเรามา cover ดีกว่าหนุ่ม
<laughs> กิจกรรมนะครับผม ก็จะมี เอาเราก็เต้นดีจะทาย โอเคครับก็จะหลบฝนตรงไหนทีม โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่าย cover แอโรบิกกันนะครับถ่าย cover แอโรบิก
เอาเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไป เต้นต่อดี ไปครับหลบฝนแล้วฮะ อยู่ที่สนามงานนะครับผม ฝนแม่งตกมากอ่ะ ก็ เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับผม เป็นตอนนี้ก็ประมาณน่าจะแถมอะนะฮะเดี๋ยวให้ คนต่อเขาตัดเอา ก็ไปดูกันเลยครับ
ซื้อ
ไอติมหลอด
ไอติมหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวเรามากินกันรีวิว ติมหลอด รีวิวติมหลอด
ท่ามันโคตรใช่อะ เฮ้ย จะดูอะไรตรงนี้เปล่า
ด้านนี้ยากกว่า
อ๋องั้นก็ไปดู นมน้ำเลยถ้างั้นอ่ะ ก็บางทีอาจจะถ่ายตอนซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแม่งเจ้าของร้านตีนะฮะ
แต่คลิปนี้ไปกิน18บวก
อื้อหือท่า
ไป ไม่ได้
ทีมครับทีม ซื้ออะไรมาบ้างครับ ซื้อรถอะไรมาบ้าง
ซื้อรถยนต์เบนซ์ ฟอร์
เอาดีๆซื้อรสชาติอะไรมาบ้าง ซื้อรสชาติอะไรมาบ้างครับผม
ก็มีโค้ก น้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มแล้วก็รสม่วง
รสม่วงคืออะไรวะ
เก็บหมดแล้วนะรถมีสีม่วงดูถ่ายได้นี่คือ skill การหลบหลีก
skill เขานี่มันเทพจริงๆ หรือเปล่าวะ ตรงไหนวะหนุ่ม
ทำไมกล้องผมเบลอ
เพราะเธอไม่ชัดเจน
ไอ้ยา ก็อะไรครับก็จบกันไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปอะไรครับ
ไม่ได้เล่น
คลิป Salmon on Tour นะครับผม
ก็มีอะไรจะฝากไหมครับหนุ่มไป
ก็
ก็
งานน้อยงานน้อย
จะบอกว่าไก่ทอดในงานนะครับ กินได้
แล้วก็ครับขอ
อร่อยมากเลยยังไม่ได้กินอีก
แล้วก็
<laughs>
เอาไปมีอะไรจะฝากไหมครับ Facebook แฟนเพจอะไรฝากหน่อยครับ
ไก่ทอดในงานนะครับอร่อยมากเลยแต่ยังไม่ได้กินที
ก็ฝากติดตาม Facebook แฟนเพจด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเลย
แล้วก็ฝาก subscribe YouTube นะครับ YouTube อยู่ตรงไหนครับ subscribe
รู้สึกว่าไก่ทอดอร่อยมากเลยแต่ยังไม่ได้กินครับ
YouTube subscribe แล้วมึงไปชมทำไม
จบแล้ว
แล้วก็นะครับคลิป subscribe YouTube นะครับลิงก์จะอยู่ตรงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็แฟนเพจลิงก์แฟนเพจนะครับ กับลิงก์ IG นะครับ จะอยู่ด้านล่างในช่อง description นะครับสำหรับวันนี้ก็
ครับแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรา
ทุกคอมเมนต์มีค่านะครับ แอดมินมี4ตอนนี้4คนแล้วก็มีอีกคนอีก1 2ประมาณ2คนนะแอดมินทั้งหมด6คนอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ
ครับแล้วก็ เราจะลงคลิปประมาณอาทิตย์ละ 1-2 คลิปนะครับวันเสาร์อาทิตย์
ก็จะลงเป็นช่วงแรกๆตอนนี้นะครับ จะลงเป็น2คลิปวันละอาทิตย์ละ2คลิปก่อนนะครับจะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ก็ถ้ายังไงอยากให้เพิ่มหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือจะไปส่งข้อความในแฟนเพจก็ได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ใน description สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย